ตั้งใจ
ของ ทางทีมงานรางวัลของเรานะครับวันที่ 10 กรกฎาคมแห่เทียนเข้าพรรษาร่วมกันนะครับวัดที่ 1 คือวัดหัวกระบือนะครับวัดที่ 2 คือวัดบัวขวัญ ก็เจอกันที่นี่ทุกท่านในเรื่องของ9 599 799
จุด
9
หนูก็หาที่จุดเทียนอยู่
ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านนะที่ลงไปนะครับให้พระภิกษุสงฆ์เข้าเทียนหลายกลุ่มก็ได้นะ มีอะไรก็สอบถาม
สวัสดีครับสวัสดีครับเมื่อสักครู่เห็นแล้วไข่มาทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อมาแก้บน
แก้บนใครเอ่ย
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณเหรอครับนึกยังไงถึงบนไข่ครับเนี่ย
อ๋อหนูก็ไม่รู้เหมือนกันหนูนึกอะไรได้หนูก็
มาบอกปู่ท้าวเวสสุวรรณยังไงฮะ เวลาเรามาบนเงี้ยครับ
ก็หนูก็ขอ
บอกว่า
ให้ครอบครัว มีความสุขมีโชคมีลาภบ้างอะไร
มีโชคเหรอครับ แล้วเรากลับบ้านไปได้โชคเลยครับ
ค่ะ
โอ้มันได้เยอะไหม ได้3ตัวตรงเลยครับแต่ว่าถูกใช่ไหมฮะ
ถูกแต่ว่าเป็นคนที่ว่าไม่ได้เล่นอะไร
ไม่ได้ค่อยได้เล่นมากันเถอะอ๋อแต่ว่ากลับไปมีโชคจริงๆถูกไหมฮะ
แต่ว่า
แล้วบอกปู่ว่าเราบนอะไรมั่งฮะ
บนไข่300 ฟอง
300 ฟองเหรอครับมีไข่อย่างเดียวเหรอครับ
ค่ะ
อ๋อบอกเมื่อไหร่ครับเนี่ย กี่วันนานยัง
เมื่อ2 อาทิตย์
อ๋อแสดงว่างวดที่ผ่านมานี้เลยใช่ไหมฮะอ๋อบ้านอยู่ที่ไหนขออนุญาตสอบถามหน่อย
อยู่บางบอนค่ะ
ใกล้ๆนี่เองปกติมากราบหลวงพ่อโตมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณโนที่นี่ประจำไหมครับ
ตอนครั้งแรกมาไม่รู้ว่าที่นี่มีท้าวเวสสุวรรณแต่ว่ามางานวัด
อ๋อมางานวัดปกติแต่ว่า
แต่หนูเคยฝันเห็นแบบ
เห็นองค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเหรอครับ
ฝันเห็นยักษ์
ท่านบอกว่ายังไง
ไม่หนูเคยมีครั้งหนึ่งหนูเคยฝันเห็นยักษ์
ครับ
แต่หนูเห็นคนอื่นเขาไปกราบไหว้กันอะไร
ฮะ
แล้วทีนี้หนูก็เหมือนกับรู้สึกว่าตัวเองอยากไปบ้างก็เลย
ครับ
ทีนี้มานอนฝันเห็นยักษ์
ฮะ
ยักษ์แบบเหมือนกับว่ามากราบไหว้เหมือนกับหลักเมืองอะไรสักอย่างเห็นวัด เห็นยักษ์ก็เลย หนูดูทำนายฝันไง
ครับ
แบบ เขามาให้เลขเหมือนกับ อะไรอะแบบ
ให้
เขาให้
มันมาในนิมิตถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะหนูดูทำนายฝันแล้วว่าฝันเห็นยักษ์เขาบอกว่าให้ซื้อ
แล้ว ให้ซื้อ
ใช่ค่ะให้ซื้อ
ให้ซื้อเลขนั้นเลขนี้อะไรประมาณนี้เหรอครับอ๋อ
ใช่ค่ะแต่ทีนี้หนูก็ซื้อแต่ว่าเหมือนกับ ซื้อตัวเดียวซื้อตัวไม่กลับสมมุติศูนย์เขาบอก03หนูซื้อ 30
ครับ ไม่กลับเนี่ยหมายความว่าไม่ได้กลับไปซื้อหรือว่าไม่ได้กลับเลขครับ
ใช่ ค่ะไม่ใช่ไม่กลับเลขใช่ค่ะ
<laughs> อ๋อไม่ได้กลับเลข
ทีนี้ใช่หนูก็ไม่ถูกทีนี้พอหนูมาเที่ยวงานวัด หนูเห็นท้าวเวสสุวรรณหนูก็เคยไหว้ครั้งแรก
ครับ
ใช่ค่ะหนูไหว้ครั้งแรก
มันเป็นยังไง
หนูเห็นงานวัดอ้าวเขามีท้าวเวสสุวรรณหนูก็เลยมาไหว้ใช่ค่ะวัดที่นี่
วัดหัวกระบือหรือเปล่า อ๋อเคยมาเที่ยวงานประจำปีถูกไหมฮะอ๋อมันเป็นยังไงลองเล่าให้คุณผู้ชมฟังดี
ใช่ค่ะ แล้วทีนี้หนูก็เลยเห็นเขาเอามีท้าวเวสสุวรรณหนูก็เลยไหว้เคยไหว้ครั้งแรก
ฮะ
อ่ะ แล้วทีนี้หนูก็กลับบ้านไป
เราต้องใช้
ครับ
คนดินทั้งหมด
งวดนั้นหนูก็ฝัน
2,000 กว่าเที่ยว เที่ยวละ 800 บาทเป็นเงิน
หนูก็ขอท่านนั้นแหละหนูก็
ครับ
2 ล้านกว่าบาท
บอกว่า งวดที่แล้วที่หนูฝันน่ะหนู
ไม่มี
เหมือนกับเกือบจะได้ยังไม่ได้แต่ว่างวดเนี้ยหนูขอ
ขอเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะหนูลองขอเหมือนกับว่าถ้าเหมือนกับ คือ เรายังไม่ได้ศรัทธาอะไรเป็นจริงเป็นจัง
ครับ
ใช่ค่ะถ้าเกิดว่า
เลยลองขอดูพูดง่ายๆ
ใช่ค่ะเหมือนกับลองของอะไรแบบอย่างเงี้ยค่ะไม่เคย
อืม น่า แสดงว่าเพิ่งจะขอครั้งแรกเลยใช่ไหมฮะ
อันนี้ ใช่ค่ะ
ขอครั้งแรกปุ๊บได้เลยเหรอ
แล้วก็ ได้เลย
โอ้โหคุณผู้ชมครับขนลุกเลยนะครับนี่คือต้องมันท้าทายมากเลยนะจริงไหม
ใช่ค่ะก็ได้เลย
ทุกวันนี้ศรัทธาไหมครับ
ศรัทธาค่ะ
ศรัทธาปู่ท้าวเวสสุวรรณใช่ไหมฮะอ๋อ
ค่ะ ค่ะแล้วก็มาประจำเลย
มาประจำมาสักการะประจำเมื่อสักครู่นี่เห็นมากับใครบ้างฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็มากับแฟนกับป้า
มากับคุณพี่ผู้ชายแฟนแล้วก็คุณป้าเนาะโอเคครับขอบคุณมากเลยงวดหน้าขอให้ได้โชคใหญ่ๆเลยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละคือเขาบอกที่หายไปคือใช้เงินที่มีอยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับเมื่อสักครู่เห็นเอาพวกผลไม้มาทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อมาแก้บนครับ <clears throat> แก้บนท้าวเวสครับ
ผลไม้เห็นมาเยอะแก้บนใครครับ องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณโนนี่เหรอที่วัดหัวกระบือนี่เหรอครับ
ใช่ ใช่ครับ
มันมีเหตุอะไรถึงต้องมาแก้บนครับ
อ๋อบนบ้านไว้ครับ
บนบ้าน
ซื้อบ้าน
หมายความว่าซื้อบ้านเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้โหมันเป็นยังไงมันได้บ้านมันบนยังไงเวลามาบอกท่านนะ
ก็ ท่านว่าขอบ้านแล้วก็
บอกขอบ้านเลยครับปู่บอกว่าโอเคอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับขอบ้าน แค่ขอ
<laughs> มันเป็นยังไงฮะ
แค่ขอว่าให้เรื่องธนาคารผ่านด้วยแล้วก็
อ๋อการเดินเรื่องเวลาต้องทำเรื่องใช่ไหม
หลายๆเรื่องใช่ครับแล้วก็คือผ่านเลยไม่มีอะไรติดขัด
อ๋อมันไม่ติดไม่ขัดอะไรเลยใช่ไหมฮะอ๋อ
ผมก็
บนนานไหมครับ
ไม่ต้องนั่งคนเดียวโดดๆก็คงจะไม่ใช่
ก็ ใช้เวลาอยู่ประมาณ
เวลาที่เรามาบอก ใช่
2 เดือนได้ครับ
2 เดือนถึงสำเร็จอย่างเงี้ยเหรอครับอ๋อมาเวลาที่เรามาบอกเนี่ยมาบอกที่วัดหัวกระบือหรือว่า
แล้วก็ผ่านใช่ครับ ใช่ครับขอ
บอกที่นี่เหรอครับตรงเนี้ยนะ
ใช่ครับ ขอเขาใช่
มาขอเลย
ใช่ครับ
อ๋อแล้วบอกปู่ไหมว่าถ้าสำเร็จเนี่ยเราจะเอาอะไรมาถวายอะไรเงี้ย
ก็บอกว่าเอาผลไม้9 อย่างผลไม้9อย่างครับแล้วก็
บอกว่ายังไงฮะ ครับ คือปริมาณไม่ได้บอก
ใช่ไม่ได้บอกครับก็คือผลไม้9 อย่าง
บอกแค่ว่าเดี๋ยวถวาย9อย่าง
แล้วก็ ดอก
ดอกกุหลาบ
9ดอก
9 ดอกเหมือนกันตรงนี้ใช่ไหมฮะโอ้
ใช่ครับแล้วก็หมากพลูครับ
หมากพลูบุหรี่เนาะอ๋อ
ใช่ครับ ครับ
แล้ววันนี้มาคือเราสำเร็จแล้วล่ะ
ใช่ครับสำเร็จแล้วโอนเรียบร้อยแล้วอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว
เหรอครับโอนเรียบร้อยแล้วด้วย
ใช่
<laughs> โอ้เข้าอยู่เลยครับเนี่ย
ก็เข้าอยู่แล้วครับ
เข้าอยู่เรียบร้อยแล้วด้วยเหรอครับเนี่ยโอ
ใช่ครับ แล้วก็เลยมา
้ คือคงเพิ่งจะสะดวกถูกไหมครับ
แก้บน ใช่ครับเพิ่งมาจะสะดวกวันนี้
อ๋อ บ้านอยู่ที่ไหนไม่ทราบขออนุญาตสอบถามนิดนึง
อยู่ตรง หลังโรงพยาบาลบางมดอะครับ
โรงพยาบาลบางมดใกล้ๆนี่เอง
หมู่บ้านสินทวี
อ๋อ
ใช่ครับ
เวลาการทำเรื่องพวกนี้มันก็ยากอยู่เหมือนกันนะครับไม่ใช่ง่ายๆนะครับ
นานอยู่ครับแต่ว่าอันนี้ก็ได้แค่แป๊บเดียว
กว่าจะผ่านธนาคารผ่านอะไรมีคำเรื่องกู้อะไรพวกนี้เนาะ
ครับ ใช่ครับ
โอ้วันนี้สำเร็จแล้วมาขออะไรกับปู่อีกไหมครับ ได้มาขออะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
ก็จะขอเรื่องแม่ครับให้แม่ออกจากโรงพยาบาลเร็วๆแม่ไม่สบายครับตอนนี้
เอ้าแม่เป็นอะไรครับเนี่ย อ๋ออยู่โรงพยาบาลเหรอครับอ๋อ
ใช่
แล้ว สุขภาพเป็นยังไงมั่งเป็นโรคอะไรที่มันร้ายแรงไหม
ตอนนี้ก็หมอเขาวินิจฉัยมาว่าเป็นน้ำท่วมปอดด้วย
อ๋อ
แล้วก็หลายๆอย่าง
ครับ
ก็คือโรคคนแก่อะ
อ๋ออายุมากเนาะ
ใช่ครับ
ขอไงก็ขอเป็นกำลังใจเอาใจช่วยคุณแม่ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
โอเคครับ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
จากแล้วที่เคยออกให้มาแล้วก็เป็นเจ้าภาพถมที่ด้วย